เจเลน สมิธ หนุ่มอเมริกันในวัย สิบแปด ปี สร้างประวัติศาสตร์เป็นนายกเทศมนตรีผิวดำที่มีอายุน้อยที่สุดภายในประเทศ หลังจากที่ชนะการเลือกตั้งชิงเก้าอี้นายกเทศมนตรี เมืองเออร์รัฐอาร์คันซอ ซึ่งมีประชากร หนึ่งพันแปดร้อย คน เมื่อวันอังคารที่ หก ธันวาคมที่ผ่านมา ด้วยคะแนนโหวตอยู่ที่ สองร้อยสามสิบห้า ต่อ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เสียง ทางนี้นายสมิธได้โพสต์ข้อความบน เฟซบุ๊ก หลังได้รับชัยชนะว่าตนขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนสำหรับชัยชนะในครั้งนี้ ถึงเวลาแล้วที่เราจะพัฒนาเมืองของเราให้ดีกว่าเดิม จะเร่งเดินหน้าปรับปรุงหน่วยงานตำรวจ ซ่อมแซมระบบท่อระบายน้ำ ปัญหาบ้านร้าง และยกระดับการมีส่วนร่วมของชุมชน และต้องการเป็นนายกเทศมนตรีตอนนี้ไม่ใช่ตอนอายุ สามสิบ หรือ สี่สิบ ที่สำคัญคือต้องมีความเชื่อมั่น และทำให้สิ่งที่หวังนั้นเกิดขึ้นได้จริงๆ จากข้อมูลเว็บไซต์ ออเดต ดอท โอ อาร์ จี ระบุว่านายกเทศมนตรีที่มีอายุน้อยที่สุดในสหรัฐ คือนายเบนไซมอน ที่ชนะการเลือกตั้งได้เป็นนายกเทศมนตรีเมืองยอนคาล่ารัฐออริกอน เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในขณะที่มีอายุ สิบแปด ปี และรองลงมาเป็นนายไมเคิลเซสชัน ที่ได้รับเลือกให้เป็นนายกเทศมนตรีเมืองฮิลเดลรัฐมิชิแกน ก่อนที่จะศึกษาจบระดับมัธยมปลายในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด อีกด้วย